ตัว
เออ
เอาไปให้สแต็ก
อันนั้นก็นอใหม่
ยกมึงดูยกมึงดู
อันนั้นก็นอใหม่บอกว่าเก่าไหม
ยกมึงดู ยกมึงดูเม
ทั้งกินทั้งหอ
คุณน่ะ
เออ
ทั้งแก้ม
เขาความหวังของหมู่บ้าน
คุณน่ะ อันนั้นก็นอใหม่แต่ก็ว่าเก่าอย่างเงี้ยเอ้ยก็นอใหม่นี่
เออ เออ
เขาเอาระบอกเขา
เขา
เขา
เขาข่าวสารเอาข่าวสารน้ำเด้อ
โอ้ยเกี่ยวถุงใหญ่อีก
แบกกระซัง
อีหยังล่ะ
เออ
เบิ้งแม่
อีหยัง
ไปเอาถุงยางละพุ่น
เออ
อีหยัง
เบิ้งลูก
ไปเอาถุงมาให้แม่เพิ่นเตะ
เดี๋ยว
ถุงใหญ่ก็เก่า
แน่นอน
เอาถุงมาให้
ทุ่งอีหยัง
มี
ไปเอาถุงมาให้แม่เพิ่นห่อ
ถุงใบละบาทอะแม่ใบละบาทใบละสองบาทอะแม่
อ๋ออ๋อ
ใหญ่ก็ถุงปุ๋ยบ่ลูก
บน
โอ๊ย
โอ้
แม่งทางนั้น
โอ๊ย
อ่ะ
ว่าเลี้ยวดอก
แม่
นี่
ได้ถุงแม่
นี่
นี่
เออ
นี่
นี่
เอา
เอาหยังบาดเนี่ยเอา
เอาบัดนี้
นี่
เอา
นี่
แม่ตายเลยแก้ม
โอ้
แกงทำไมเอามาแกแกงทำไมได้แล้วพ่อเอาบอกคุณน่ะลูกเอาบอกป้าบอกแป๊บคุณน่ะลูกเอาบอกแป๊บคุณน่ะ
อันนี้ของ
น้อยแมวเนาะ
อ่ะ
ได้ได้แล้ว
ถุงห่อไป
โน่นโน่นหม้อโน้น
ได้เบิดแล้วเอาแกงอันนี้ ได้เบิดแล้ว
ได้แล้วได้แล้ว
หม้อโน่นหม้อโน่น
เอาน้ำยาง
เอานั่นไงผัก
ไปฮะ
ไปเอาน้ำมาตูมมาให้
หน่อไม้ยังบ่ได้
เนี่ยน้ำมะตูมอยู่นี่นะ
มีนไม่แก้ม
ฮะ
ว่ามันถุงเลี้ยงปลาว่ามันถุงปล่อยปลาแม่นี่แม่
เออ ถุงปล่อยป่าดิดิ โอ้ย
ไปสูคือห่อขาคอเนี่ยโอ้อย่ามาน้ำกูเด้อมึงเสียคล้ายหนาคล้ายตา
อันนี้บ่พ่อนะ
ยายทองเอ้ยอันอัน
ที่เด็มื้อนั้นเราซื้ออันแกง
ไม่ใช่หน่อยเราฝากไปให้เด้อลูกแม่บ่เกี่ยว
แกงหน่อไม้มาฝาก
เอาไปฝากไปเนี่ยเอา
เอาไปฝากอันอัน
แม่
เอาไปปล่อยหน้องใด
เอามา
อื
มันหน่อยโพด นี่มันถุงมา
ม
เออ
มีถุงหิ้วใส่ว่าล่ะเฮ้อ
เอาถุงมา อีปากมัน
นอมอันจีว่านอไม้เนี่ยบ่พ่อได้นี่ อันแกงนอไม้เนี่ยมี
พ่อโอ๊ยจัง
นี่ถือบอสที่นี่
ทั้งแก่ทั้ง
ใครว่าแล้วใครว่าแล้ว
ไม่ให้ความร่วมมือกันดีแต่ตอนนี้
ตักน้ำใส่อีกแน่แม่
จับยังฮะ
ใครว่าแล้วใครว่าแล้วเจ้าไปได้ใส่ดอกทุ่งเฮียนั่นเจ้าแบกเจ้าแบกไปแท้
แต่ดีๆอย่าให้มันเฮีย
เอาถุงใหญ่แท้
ถุงใหญ่แท้มันบอกไปก่อน
โอ
เออ
้ไหนดิ
แม่คอยว่าว่ามันได้เครื่องหมอก
เอาน้ำผสมน้ำ
โอ้ยหอมผักกระแยง
น้ำผสมน้ำ
เอาเอาเอาน้ำผสม เอาน้ำประปาผสมเอา
ว่าแล้วแม่ก็มันบ่ได้กิน
ว่า ท่านน่ะปะปามันจะบอกว่า
เอาไปไปซับตัวนั้นใส่ถุง
น้ำต้มไก่นี่เหรอ
ต่อ
แก้มที่หลังมึงจะไปงานต้องกูเด้อ
เดี๋ยว
เจ้าว่าอยากให้คอยไปนั่ง ไงอุ้ยไป
เห็น เห็นมาหนากูนะกูก็จะอายเป็นคือกัน
อุ้ยหนาจริง
หนาอยู่ แต่ว่าตอนนี้แพ้ตอนนี้แพ้อีแก้มแล้วอีแก้มมันไม่หนาธรรมดา
เอา บ่เอาเอง
ต้มไก่
นะ หนาหนา
เอาเองเนี่ยล่ะ
นี่น้ำลูก
จ้าไปนะ
นั่นเบิ่งหาผู้ซอยละบัดนี้
แต่ว่าแล้วต้มไก่ให้น้ำไหล
เอาละแม่เอ้ยเจ้าแถวก็ไปปล่อยใส่เนาะ
อันเกี่ยวไรท่านพวกคุณอะ
ข้าเจ้าข้าข้างใส่คักแน่
โอ้
นี่
แม่โอ้
เออ
โอ้ย
รุดซะ
นี่ค่ะแกเก้าไข่แกเก้าเลยค่ะ
มาแม่
โอ้ยขอบซะเนา
โอ
เอ
ะ
้
อ
ไปเสียวเด้
ในแก้ม นี่ นี่แต่ว่าแล้ว
ตัวบวก
สาใจแท้ไหม
ทำไมถึงทำกันขนาดนี้
เอาแต่น้ำมาสั่น
ไอ้หน่อยห้องกับมือเลย
บายบายสาวน้อยเพชรบ้านแพงบายบาย
ปื๊ ดถุงไหม
เออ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 
ป้าถุงเหรอ
มูเบิร์ขายพันปลาตัวนี้
เดี๋ยว
อยู่เป็นถุงเจี๊ยบ
บ๊ายบายอีหลาบ๊ายบาย
หมูทอด หมูทอดก็มีติเดียวนี่
ตกใจแม่
หมูทอดกระบอกหมูทอดปะเนี่ย
โอ้ย
ข่อยได้เลี้ยงเบิดหมู่บ้านเลยเจ้าเสียข่อยข่อยจะไปลงโรงเรียนดอก
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
มาและบอมาแล้ว
ไปแล้วมีสี่คัน
เอาตีนปะ
เอาตีน
ตีนใจใจไปค่ะไป
ไทยวาแล้ว
นี่แต่จะตีน
ป้าติดกัน
เนียน
อารมณ์หอมเลย
เป่าเป่าเป่าแล้วแขวปลอมรุดเนี่ยเขาจะ
แม่เอาแม่เอา
อ้าว
ป้าแม่
เป่า เป่าไปอ่ะแล้วก็แขวปลอมรุดตัวหมูทอดเด้อ
โอ้
ไหน
โอ้
ม
เป่าลีมใส่ว่าจะเป็นเป็นลมเลยว่าจะเป็น
ประหาร
ใส่
จ่าว่าหัน
แม่
จะบอกที่นี่เอา
ไม่ได้
เดี๋ยวพี่ก่อนจะเฝ้า
หยิบไปก็ให้เย็บ
หอม
อย่าเว้าดังไหลน้ำลายสิลง
ไปหน่อยมา
ว้า
อ้าว
นี่
เป่าให้มันใส่ลมก่อน
โอ้ย มันเป็นอย่างดอกน้ำไหลของดอก
นี่
ที่ จ้า เออพอดีละยายเต้าไข่มาละ
นี่
เดี๋ยวไปอยู่ข้างยายเลย
จ้า เออ น้ำไหลของยิงดอก ที่บอกว่านี่ละอุ้งอิงห่อไห่บางทีละ ถอดมาเนี่ยลูก เอากอดวันนี้
เน่
ก็เป็นถุงห่อ
มี
เฮ็ดดีเว้ย
เอาไปปล่อย เจ้าเอารถอย่างมาเจ้าเอารถอย่างมา เอาละเจ๋ง ไปว่าเบิร์ด
เดี๋ยวเดี๋ยว
รถ
เดี๋ยว
ด้วย
เออรถเออรถแก๊ปป่ะบอ
ไปว่าเบิร์ด แก็บแก็บ
มา
เก็บ
ซอย
บอเก็บกับ
ข้าวเหนียวมี
เอามา
ข้าน้อย
ปะ
นี่ละเนาะเอากระบะขั้นดำไปเลยบ่เอาใส่ท้ายรถแหม่
เก็บกับข้าน้อย
ข้าวเหนียว เอาข้าวเหนียวนำ
เป่าเอาเป่า
อุ้ยบ่เอาดอกลูก
อะ
นี่ยัง
จังจัง
โอ้
จังแค่คักไม่แก้ม
ยังว่า
โจ๊กเห็นเนี่ย
ยกให้
โจ๊กเห็นเนี่ย
เออ
ป้าโจ๊กเนี่ยป้าโจ๊กเนี่ย
เออ
จกนี้
ไม่ไม่ใช่ดาไข่ความร่วมมือดีดีดี
นั่งนั่งยางนั่งยางพอนั่งยางเนี่ย นางยาง
โจ๊กเห็นเนี่ย
พอแจวน้ำแจวน้ำ
เดี๋ยว
เจ้าบ่
แจวบริตาม
แก้วอยู่ใส่อีก
ตำไหมตำแจวเนี่ยประเภท
โอ
โอ้
ย
เสียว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 
โอ้ย
ไปหนีพอดีละเมืองงาน เดี๋ยวฮอไปฝาก
เออ
ลวงไปหอดงานเขาเลย
เออ
เนี่ยบ่
นครสวรรค์เออ แก้วแม่
พอแล้ว โอ้ยแล้วกินอะไร
โอ้ย
มาบ้างตรงนี้หน่อย
โอ้ย
พี่แก้มป้าไปตลาดฮะ
แม่ของมันเป็นจังไดแม่
ไปขาย ไปตลาดอีดีล่ะ
ขาย
อยู่นี่ได้หลายถุงอยู่ได้นั่ง
เพชรขาย
แม่มาแน่นี่บ่
แม่
แม่แม่มาแน่นี่บ่
โผดโพ
เทลบ่
ฮะ
เทล
เกิดมาเพิ่งเคยเห็น
ตำนานแห้งไม่แก้มเจ้า
อีหลีสั่งตำนานค่ะ
ไป ไปที่ที่ว่า
นี่นี่เร็ว
ใครข้างหน้าด้านขนาดนี้
โอ้
เขาคือพ่อเลยว่าเป็นข่อย
คอน
เจ้าก็ต้อง
ใคร
เทนต์ไผคอนเท
ว่า
ใครข้างหน้าด้านขนาดนี้
นต์มันเด้อ
ไม่ใช่ด้านธรรมดานะ ด้านด้าน
ไม่ได้ด่าเด้อเจ้าของเงี้ยเป็นห่อไห้
โอ้ย
เดี๋ยว
เอาเห็นบ่หลักฐานกับ
มันห่อหาย
พอ
มีเจ้าของ
กับมือ
เดี๋ยว
เงี้ยเป็นห่อไห้เลยนี่
พอแล้วแล้วก็ไปรับยาที่มหาโพธิ์ได้ป่ะเนี่ย
พอปกินที่มหาโพแล้ว
กินยังค่ะ
กินของอย่าง
กินยัง
สีธัญญา
จ้า
แตกต่างกันเลย
ไปง่ายที่นี่
ยังอีก โอ
โอ๊ยพ่อ้ละลูก
ย
พัก
ผ่านพ่อไปแล้วไป
พัก
พัก
แก้ว
ผักด้วยผักมะนาวผัก
พักไปปะแก้ว
มันบ่มีอันอันเจล
โอ้เอาไปเป็นต้นเลยบ่
เอาไปบน
ไปเป็นต้นเลยบ่
ถูกใจ
ตายแท้
อืม
เอา
เอาไปไว้โอ้ยนี่ก็สมบักฮุงเนาะ
มีมีการเสียดายอยู่นะเนี่ย
แบ่งกลับแบ่งกลับก่อน
มันไปไหนมา
มีหลายบ้าน
โอ้ย
เออ
เออผู้หลับไปขาเก่าอ่ะ ไอ้อุ๋งอิงเป้าไม่หน่อยอุ๋งอิงเป้า
แบ่งออก
โอ
มาแล้วเป้าให้แม่
โอ้้ยแยะกินแ
ย นะ
แยะเว้ย
จมหมด
หัวไหม ชื่นใจไร
ฟันอุงอิงก็ยัง
ทุกแล้วมันมีประโยชน์เลยพี่แก้ม
สวยเหมือนข้าวโพดเลยเนาะ
อีหลีบ่มีประโยชน์เลยแม่
เดี๋ยวเหลือว่ะ
แม่
ฟันเหมือนข้าวโพดเลย
ถุงน้อยเจ้าน่ะใส่บ่ได้ประโยชน์แล้วบ่ได้
อุงอิงฟันเหมือนข้าวโพดเลย
ไม่ได้แล้วล่ะเปลี่ยน
บ่ได้มีประโยชน์
เรียงสวยไหม
ถุงแล้ว
หรอกถุงน้อยเจ้าน่ะ
ไม่เหลือง
เปลี่ยนถุงมันเป็นถุงใหญ่
นี่ ใส่มันน่ะ
ต้มเซนอืดแล้วจ้าต้มเซนอืด
ถุงแกงเจ้าน่ะ
บ้าวเอกไปใส่สุด
แล้ว
ไปแล้วรักนี้เมื่อ
ไปแล้วจี
ไปแล้ว
เอาไปใส่น่ะไปแปลงฟันพ่อ
เอาอีเบอร์
ฮะ
เอาเก็บมันเขารถตรงไหนบ่
นี่
ยังวะไปเคลียร์รถแม่ข้างหลังน่ะ
ใช่หมดเลย ใช่ล่ะ
เอาเอาขนของลงไว้นี่ เอาแนวกินกลับบ้าน
ใช่ล่ะโซเฟอร์
ยังวะ ฝากไว้ก่อนได้บ่เสียพา
ได้
โอ้ย
โอ้เอาผลไม้
ยัง
ผลไม้
ออกท่าน
ทันไหมครับทัน
ทันไหม
ไม่ทัน
มันสิมีหมองว่างบ่หนู
โอ้ย
ไอ้หลีแม่
อุ๋งอิง
คนไปขี่หลังคา
นั่นหน่วยหนึ่ง
บักเผา
ว้าว
โอ้ผมพาไม่ใส่ได้เต็ม
แม่กับแม่สองแม่ลูกกูดีเลย
แต่งของส่งแขกกลับบ้าน
ส่งแขกกลับบานเนาะ
บ่น่าเลยว่ะ
นั่นเชื่อว่าแล้ว เจ้าแยกตำนานก็ไป
พ่อพ่อพ่อ
ไม่แล้วคุณน่ะคุณน่ะให้บอลได้ถุงน่ะ
เอ๊ะ
นั่น
หมักพักหมักแป้งหมักพักหมักแป้งหมักแตง
ว้าว
เออ
หมัก
เออ มี
โอ้ยของป่านี่เต็มที่เก็บของข้างหลังเลยเลย
เสียงหัวแม่
เสียงหัว โอ
ว่าน่ะจริงจัง้เนี่ยกัดเขียวกัดข้างหมัดความได้ยัง
ย แม่ขาเกา
นี่
เมียน
คักเป็นยังไง
แม่หน่อย
เบิ่งแม่กับพ่อแม่ลูกกับพ่อลูกกูจะไปหาของใจซอยข่อยได้แม่
บักมี่ ไอ้บักมี่อยู่ข้างหน้า
อุ้ยอยากกินบักมี่
แล้วไปแต่วันแลนแล้ววัน
เอาไปแล้วที่นี่ใครว่าแล้ว